สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับ G2G 3 Heng คาสิโนออนไลน์อีกแล้วนะครับผมเว็บนี้แจกจริงนะครับ อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนนะครับเนื้อหานี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Mahjong ทุน 3,000 บาทนะครับไปปรับ bet ที่200 บาทไปเลย ลองดูครับว่าจะแตกสักเท่าไหร่ไปครับผมไปครับพี่น้อง พี่น้องยังไงครับ พี่น้องยังไงครับวายมาแล้ววายดอกแรกดอกแรกยังไงดอกสองลงมา ดอกสองมาแล้วเป็นยังไง720 บาทครับผม โอ้โหดอกนี้7,500ไปต่อโอ้ย แต่ขนาดนี้โอ้ย รับไปเลยรางวัล super mega 10,000 บาทครับผมโอ้โห ไปต่อครับ ไปต่อครับเลยยังไม่พอครับไปต่อไปต่อครับพี่น้องพี่น้องว่ายังไง พี่น้องว่ายังไงครับ มาพี่น้องพี่น้องวายมาอีกแล้วพี่น้องวายพี่น้องวายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห เม็ดนี้โอ้ย ขออีกทีก็ไม่ได้ ไปต่อครับอย่าไปหวั่นครับอย่าไปหวั่นไปต่อครับ ขอให้บวก10,000ก็พอแล้ววันนี้ไปต่อครับ ไปอีกครับ สุดยอดเลยไปอีกครับโอ้ ไปครับไปเรื่อยๆครับ สวยครับไปครับไปเรื่อยๆครับผม วิ่งไปวิ่งไปแตกแล้ว วายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้ว อีกดอกนึงโอ้โหขออีกดอกนึงก็ไม่ได้ จัดไปครับไปต่อครับอย่าไปหยองไปครับ สวย พี่น้องมาพี่น้องมาพี่น้อง ลุงป้าน้าอามาเลยมาให้หมดครับมา วายมาอีกแล้วโอ้โห900แล้วครับผม มา อากงอาม่าเจ๊กระแปะมาให้หมดครับผมมาครับผม ไปต่อครับไปต่อไม่รอแล้วครับวายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้ว วายมาอีกแล้วครับผมอุ้ย ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆครับไหลเหมือนน้ำไปเลยไปเรื่อยๆครับ จัดไปครับจัดไป วายมาสวยสวยดอกนี้400ดอกนี้สวยสวยครับดอกนี้โอ้โหพันฟ้าพันฟ้าโอ้ย แต่ขนาดนี้สุดยอดเลยครับโอ้โห สุดยอดเลย 4,000 เต็มๆครับวันนี้โอ้โหท่านผู้ชม วันนี้บวกแล้วนะครับ 18,000 บาทถ้วนครับผม ที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ